สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ Madamdoi อีกแล้วนะคะ Madamdoi จะมาแนะนำวิธีการแพ็คเนาะแพ็คต้นไม้ของ Madamdoi เวลาส่งลูกค้าค่ะเพราะว่า หลายคนสอบถามเข้ามาว่าแพ็คยังไงนะคะมันก็มีวิธีการง่ายๆค่ะทุกคน นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นไม้ที่เราอบมาแล้ว1เดือนเนาะประมาณ1เดือนกว่านะคะจะเป็นพิงค์ นะคะ นี่ Pinkprincess นะคะลายน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม ลายสีชมพูเขาเรียกว่าเจ้าหญิงสีชมพูนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแพ็คเนาะ แพ็คโดยที่เราไม่ได้ใส่ดินในกระถางนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะแพ็คแบบรัดตุ้มใส่สเฟกนัมมอสนะคะ เดี๋ยว Madamdoi จะทำให้ดูเนาะ โดยที่เราไม่ส่งแบบกระถางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้บริษัทต่างๆขนส่งต่างๆอ่ะมักจะไม่ค่อยรับเวลาเราส่งเป็นไม้กระถางไปนะคะเนาะมันมีข้อจำกัดในการส่งยกเว้นแต่ไปรษณีย์เนาะไปรษณีย์ไทยเขารับแบบส่งแบบเป็นดินกระถางได้นะคะตัวนี้นะ นี่ สวยมากเลยทุกคนน่ารักมาก พิงค์นะคะ Pinkprincess นะคะนี่ฟิโลเดนดรอน Pinkprincess นะคะตัวนี้ก็ชำมาประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะรากฟูๆแล้วทุกคน เราก็เคาะรากเขานิดนึงนะคะเอาเศษวัสดุ ที่เราเคยเพาะเขาเนาะเอาออกก่อนนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ เราก็ ตัวนี้เลย ที่แรปอาหารนะคะเป็นที่แรปอาหารเนาะเดี๋ยวขอวางก่อน วางโชว์นิดนึงที่แรปอาหารค่ะทุกคน ใช้วิธีการห่อนะคะห่อรากวิธีการนี้จะไม่ทำให้น้อง ตายนะทุกคนเพราะว่า กลุ่มฟิโลเดนดรอนนะคะเขาจะเป็นพวกไม้รากอากาศเนาะเราจะห่อเฉพาะรากน้องนะคะทุกคนจะไม่ห่อทั้งต้นนะเนี่ยนะคะ เมื่อกี้ Madamdoi ไปล้างรากน้องมานะคะนี่ แดงสวยสดงดงามนะคะแล้วก็ เอาใบกลีบเลี้ยงออกนะคะ วิธีการห่อก็แบบนี้ไปเลยค่ะทุกคน ห่อสเฟกนัมมอสเป็นตุ้มเนาะ เพราะว่าสเฟกนัมมอสเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่รักษาความชุ่มชื้นนะคะ ความชุ่มชื้นของรากพวกรากอากาศอย่างนี้ได้ดีอยู่แล้วนะคะนี่ ห่อไปพอประมาณค่ะทุกคน พอน้องเขาไปถึงที่หมายแล้วเนี่ย เขาก็จะยังมีความ ชุ่มชื่นนะคะไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะทุกคน นี่ รัดไปเลยอย่างนี้นะคะทำเป็นตุ้มนะคะ จริงๆมันก็ไม่ยากนะทุกคนเพียงแต่ว่า เรายังไม่กล้าลองไม่กล้าทำนะคะแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาส่งต้นไม้ผ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะส่งต้นไม้ออกนอกประเทศหรือว่าในระหว่างรัฐเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้วิธีการนี้นะแต่ว่าต้องดูประเภทของต้นไม้ด้วยนะคะว่า มันโอเคสำหรับการที่ทำตุ้มแบบนี้หรือเปล่านะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้ฟอกอากาศที่มีรากอากาศแบบนี้เขาจะเหมาะสมกับวิธีการ ล้างรากเนาะล้างรากแล้วก็รัดตุ้มแบบนี้นะคะนี่ สำหรับในบ้านเรานะคะยังน้อยอยู่นะคะที่จะทำแบบนี้เนาะในประเทศไทย บ้านเราอ่ะเวลาเราซื้อต้นไม้อ่ะเราก็อยากได้ไม้ที่มันแบบอยู่ในกระถางรากสมบูรณ์เนาะแต่หารู้ไหมว่าเวลาเราได้ต้นไม้ไปแล้วเนี่ย เราพักต้นไม้แล้วเนี่ย 1-2 อาทิตย์เราต้องเปลี่ยน ดินเปลี่ยนกระถางเนาะเพราะว่าสภาพอากาศแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะนี่ได้เห็นไหมคะได้หนึ่งต้นแล้วเนาะ ง่ายๆนี่นะคะ อีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมค่ะวันนี้ Madamdoi มีส่งสองต้นนะคะทุกคน ก็ ดึงออกมาอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยว Madamdoi จะทำแบบนี้ก่อนเนาะ ให้เขาแนบไปก่อนนะคะแล้วก็ตัดเอา เดี๋ยว คัตเตอร์นะคะ เพราะว่าตัดในกล่องมันไม่ถนัดทุกคน นะคะ นี่ Madamdoi มีส่งอีกตัวนึงค่ะจะเป็น ตัวนี้นะคะ นี่ ลายสวยมากเลยทุกคนลายคอมแพคนะคะนี่ เห็นไหม เขาเรียกว่าเบอร์เบิลมาร์กนะคะตัวนี้เนาะ Madamdoi ก็จะห่อ sphagnum moss เหมือนกันนะคะนี่ รากฟูๆนะคะวิธีการก็เหมือนเดิมค่ะเราใช้ sphagnum moss มาห่อรากน้องเนาะ ตัวนี้ต้องห่อเก็บนะคะ ห่อเก็บรากแบบนี้ม้วนนะคะ พยายามอย่าให้เขาหักนะทุกคนนี่นะคะ พวกนี้ถ้าหากว่ารากหักก็ไม่มีปัญหานะพวกรากอากาศพวกนี้นะคะ เขาอยู่ในกลุ่มของพวกรากอากาศเนาะ แต่วิธีการล่อรากนี่ Madamdoi จะล่อรากด้วยวิธีใช้ หินภูเขาไฟนะคะใช้หินภูเขาไฟผสมเพอร์ไลท์ล่อรากเนาะ นี่ นี่แล้วก็ห่อไว้ห่อยังไงก็ได้ทุกคนห่อให้มัน ให้มันคลุมรากอะ่ะ ห่อยังไงก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ คนซื้อค่ะผู้ซื้อเนาะผู้ซื้อเขาก็จะได้ประหยัดค่าส่งไปด้วยนะคะทุกคนนี่เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายไหมทุกคน เสร็จแล้วง่ายไหม พอไปถึง มือลูกค้า รากนะคะเขาก็ยังสดใหม่แถมนะคะ บางต้นเนี่ยเขามีความชื้นเนาะความชื้นที่ดีพอเหมาะรากเขาก็จะฟูๆด้วยนะคะเพราะว่าสเฟกนัมมอสเนี่ยมันมีธาตุอาหารเนาะแร่ธาตุพวกนี้อยู่ในตัวไอตัวมอสเนี่ยก็คือ จริงๆมันก็คือหญ้านั่นแหละทุกคนเนี่ยสเฟกนัมมอสนะคะมันมีพวก ไนโตรเจน วิตามินแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยสูงอยู่แล้วนะคะมันทำให้ รากของพืชเนี่ยชอบนะคะมันมีความชื้นเนาะนี่พอไปถึงนะคะพอไปถึงมือลูกค้าต้นไม้เราก็มีใบที่แข็งแรงอยู่นะคะไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าได้ว่าอ้อ จะอบไว้ในนี้ก่อนหรือจะปลูกเลยก็ได้นะคะนี่ วัสดุปลูกของฟิโลเดนดรอน Pinkprincess กับไอตัว Burle Marx เนี่ยค่ะจะคล้ายๆกันก็จะมีตัวนี้ค่ะทุกคน Madamdoi ให้ดูนี่ผสมไว้แล้ว จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟแล้วก็จะมี peat moss นิดนึงนะคะ peat moss หน่อยเดียวค่ะนี่จะสังเกตเห็นเนาะ นี่นะคะอันนี้ Madamdoi ก็จะใส่ถุงนะคะจะใส่ถุงแถมไปให้ลูกค้าเลยเพราะว่าบางคนเขาปลูกต้นไม้ยังไม่เก่ง ยังไม่เป็นด้วยซ้ำนะคะก็จะมี เป็นชุดดินเนาะชุดดินปลูกแล้วก็มีกระถางเล็กๆอะค่ะให้ลูกค้าไปด้วยในกล่องนะคะเราห่อเสร็จแล้วนะคะ Madamdoi ก็ไปหากระดาษแข็งนะคะตัวนี้จะเป็นกระดาษแข็งเนาะ กระดาษแข็งแล้วก็วางน้องลงไปนะคะแล้ว Madamdoi ก็จะ ติดน้องไว้กับกระดาษแข็งนะคะ ติดน้องไว้กับกระดาษแข็งนี่ จะได้ไม่หลุดนะคะนี่เวลาเราจัดส่งเนาะแล้วก็แพ็คอย่างนี้ไปเลยค่ะม้วนเก็บน้องนะคะ เพื่อให้น้องอยู่ในนี้ได้ปลอดภัยเนาะเวลาขนส่งไปอ่ะน้องจะได้ไม่ช้ำนะคะ เพราะว่าบ้านเรานะ ก็รู้อยู่นะคะว่าขนส่งบางคนบางบริษัทก็จับโยนไปเลยนะคะนี่จะเห็นว่าน้องอยู่ในนี้นะคะก็จัดใบนิดนึงเนาะนี่ ให้น้องอยู่ในนี้นะคะไม่หล่น นะคะเวลาเราเอาใส่ในกล่องนะคะเนาะน้องก็จะได้ มีตัวที่ป้องกันไม่ให้ใบหักใบงอได้นะคะตัวนี้ แล้วก็นี่นะคะ การแพ็คลงกล่องเนาะ Madamdoi จะล็อกเขาด้วย เป็นสกอตเทปนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่จะให้ดูก่อนนะ ไม่มีหลุดนะคะนี่ เคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วก็ในกล่องเนี้ย Madamdoi ก็จะแถมเป็นดินปลูกไปด้วยนะคะ ให้เขาไปผสมกับกาบมะพร้าวเนาะตัวนี้จะแถมไปด้วยนะคะ นี่ เป็นไงคะง่ายๆนะคะ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม Madamdoi มาตลอดเนาะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ